ควักไขมันออกมา เอาออกมาให้หมด
เอาให้หมดเลยไหมคะ
หมดเลยค่ะ
อ่า เอา
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนนะคะ วันนี้มาลดในส่วนของหน้าท้องแล้วก็ต้นขาด้านในค่ะ หน้าท้องอะค่ะจะมีพุงนะคะ แล้วก็ต้นขาเบียดค่ะ ไม่อยากจะใช้ยาลดน้ำหนักก็เลยใช้วิธีออกกำลังกายดูแต่สุดท้ายอะมันก็ไม่ได้แบบเห็นผลทันที อันดับแรกเลยนะคะก็เห็นความสะอาดของคลินิกนะคะ แล้วก็ทางพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใส entertain เก่งนะคะ รู้สึกว่ามัน chill มากเลย relax ดีค่ะ คุณหมอร้องเพลงเสียงดีมากค่ะ ก็เลยร้องคู่กับคุณหมอไปเลยค่ะ
ควักไขมันออกมาให้หมดเลยค่ะคุณหมอ
นี่ค่ะหมอควักไขมันออกมาให้คนไข้แล้วนะคะ
ลาก่อนนะจ๊ะ เราจะไม่เจอกันอีกแล้ว บาย
เหมือนเป็นห้องคาราโอเกะเลยค่ะ ควักไขมันออกมา เอาออกมาให้หมด ก็ขอฝากสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ก็อยากจะให้ลองเปิดใจนะคะสำหรับคลินิกคุณหมอลูกหนูนะคะ อยากจะบอกว่าที่นี่ไม่เจ็บเลยนะคะ แล้วก็พนักงาน ให้ความใส่ใจดีด้วยค่ะ แล้วก็การบริการของที่นี่ดีสะอาด อยากให้มานะคะ